นี่ ใส่แม็กก็ยังจ้า โชว์แม็กหน่อยจ้า น้องใส่แม็กด้วยหรือเปล่าจ้า
มาจากบ้าน
น้องเขาหลับ น้องเขาหลับ สองคนทำอะไรอยู่สองคน มองกล้องหน่อย <laughs> น้อง
กล้องได้
น้องไปโกน ผมไฟกันเนาะ น้องเปาเนาะ น้องเปา โตขึ้นจะได้เป็น เจ้านายคน
เป็นพระเหรอ
<laughs>
พี่ว่าอังเปาต้องเรียกเราเจ้าทาสแน่เลย หนูว่าอังเปาต้องเรียกเราว่าเจ้าทาสแน่เลย
ทำไมเด้อ ทำไมล่ะ อาจารย์ อาจารย์ลองมาใส่ จ้าอาจารย์
ถ้าเป่าตัวใหญ่
อั่งเป่าอั่งเป่าอั่งเป่าอ้าวอั่งเป่าหาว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  เน อาจารย์ นะครับ นะครับนี่ก็มองตาวะ ครับ นะครับ เนาะเดี๋ยวไปหาหลวงตากัน หาหลวงปู่กันเว้ย
ทวดเหรอ
หลวงปู่ หลวงลุง หลวงลุงวัดแงว
วัดงา
หลวงลุงวัดแงวขึ้นคนเนี่ยนะโอ้
ทำอยู่เวลา
พอเล่นน้ำ ทำให้น้ำ ดำทำให้ดำลูกเนาะ เนอะ มองตาลูกเหรอ หนูมองตาลูกเหรอเลย
จะหลับแล้วเนี่ย
มองตาแล้วเนาะ
ตาหนูว่าเปาเหมือนกบเลยอ่ะ
<laughs> ว่าน้องมันกบเลย ถึงกบก็เป็นกบน่ารักนะจ๊ะ
น่ารักเป็นกบผู้ชาย
เป็นกบก็เป็นกบน่ารักนะจ๊ะ ไปวัดแงวเลยนะเนี่ยเลี้ยวตรงไปนะ ไม่ต้องเลี้ยว
เลี้ยวก่อนที่จะซอยเลี้ยวเข้าวัดบางใช่ไหม
ใช่ใช่ข้ามสะพานไปหน่อย วันนี้เขาดับไฟเนี่ยวันนี้ เทศบาล ตาโอ้ก็มาทำไฟตรงนี้ ดับไฟกันแล้ว
ที่ทำงาน
ทางเสาไฟ
ตาที่ทำงานตาปะเนี่ย
จ้ะ
ที่ทำงานตา
ปากแซมลายไปครับ
ได้ลายเนี่ยไปนู่น
เข้าไหนเข้า
เข้าไปนู่นริมถนนไม่ถึงบอกวัดวัก
เนี่ย
วัดวัก
นี่ มี115เราก็จะปัก เอาแทนเสาเก่า